ก็พ่อค้า
สวัสดีครับวันนี้พบกับที
อ๋อ ไม่ได้ไม่เต้าแต่เบเกอร์
นะครับวันนี้จะ
มึงก็จ๋า
โอ้โหเป็นแม
มายกมายก
ปอะไรไม่รู้
ได้
ครับแบบใครไม่รู้
ไม่ต้อง วันนี้
ก็อีไปซ่องคนนี่ไม่ไป
ครับวันนี้ เล่นนะครับ
ท่านมุ่นเลยวัน
รู้จักเลย
ว่าวัน
ฮอบบี้
โยก
นี้จะ
วิ่ง
แรงอยู่
ทำไม
เอฟ
ก็ไม้จากอะไร
ฮาร์ดดิส หน่อย
ไม่ไปกันนะ
ฮา
ว่าให้มันเล่นเลยสิ้นเดือนไม่ได้เบี้ยก็ไปเลยถึงเราคนนี้นึกเลย
เนี่ยตอนเย็นแต่งตัวมา4 โมงก็เหมือนกัน 4โมงครึ่งนะ
นึกว่าไม่ต้องบอก
ครับ ชึบ
ก็ขับรถเลยโทรมา
ครับ
ไปช่วงกลางคน งานมันหมาช่วงกวนไม่ได้เยอะ ซึ่งรถ
เออป่านนู้นมีหน้า
ฮะ
ป่านนู้นเหมือนมีหน้า
นี่สิ้นเดือนนี้จะได้ตังค์ไปเลย
ผมไปเปิดมันจำได้ ไม่ได้เลย
ไม่ต้องล่ามันหวะ อยู่อย่างเดียว
นี่
นี่เราไม่ว่าเราเล่นดาบไป
เป็นแมป
ไปไงมึง
แบบ
เออล่าวันที่อีไปเลยก็บอกว่าอีไป
ไม่
มีคนขับเต้นไม่มีคนขับเต้น
เป็นแบบ
มองลงหน้าไม่ได้
มันก็คาดก็ตาคาดก็ตาลูกน้องออกไม่เร็วเนาะ
ไพ่ หลบหลีกเกมแมงมุมนะครับ
ออกจากหูไม่แล้วเนาะ ลูกน้องเก่าๆนะทนก็ออกสิ้นเดือน เขาไปตัดยางไม่เลย
กระโดด จึ๊บ
ยางเค
คนเดียวครับ
ดับเบิลเอ็กดี
คนเดียวกัน
แต่เทพแก
นี
ไม่แกว่านะทนตามเตือนว่าเขาเลยออก
่ ฮิ
มามันเลื้อนมันลา
ชาสเต็ปลังตึ๊บ
ไม่จัดงานให้เขาเป็ดก็เบื่อกันแล้วก็
ยังเฉย
โอ้ยลา
ก็ห้ายา
นี่เฮ้ย ไปได้
เออยางแค่ยางเหลืองก็ได้ยาง
ยาจุ๊บ ฟุบ
ไปว่า
นืบนืบ
มันหลุดรอดเงินใน
อันแต่ได้ส่วน
เป็นแมปกระโดดเป็นแมป หลบหลีกนะครับ เฮ้ย สู้ไม่ได้นะนี่
ที่กีดยางไม่ไหม
หลบหลีก
อีกรอบต้นไม้เยอะว่ากี่พัน
ชืบ
โอ้ยนั่นมันต้องจ่ายคนเลยเหรอ
ชืบ
เออมันต้องจ่ายเขามาเลยเหรอ
เรื่องทำเลย
ใจก็ไปโรต้นยางมีกีดเรียบร้อยเนาะ
ไอ้สัส ไอ้ควาย
ไปทุกวันนะ
โอ้ตุยเป็นคอมโบ
เอ๊ะล่ะ
โอ้ตุยเป็นคอมโบ
ที่พัน เอาถูกไหม
เอ้ยยัดไม่ตุย นื้อมือควาย
เรา
ไม่ได้เด็กพี่หรอก
ต้องจ้างคนอยู่ตลอดตั้งปีหลังจากนั้น
ที่บ้านเอาไปสวมนี่ด้วย
สื่อตัว
ไปตายไป
เอาไปสวมมันกีดเลย
ตาย
จ้างไม่เอาเลย
นี่
เอาเดือนเอาไปสวมมันกีดเลย
นี่ต้องใช้วิชาทำเนียนแล้ว
สื่อตัวไปตรงนั้นเลยนี่ไม่ต้องเก็บรอบเลยเหรอ
มันจะกีดทุกวัน
เออ
เอ้ย
ไม่รู้นะคะ
ตายเลย
ไม่รู้นะจะต้องเต้นไปเรื่อยในเฟซมัน
แต่สวม
นี่
เออให้มันตัวนึง
มันไม่มั่นใจว่า ไม่มั่นใจว่า
วิ่งไปเลยนะ
ยาง มันละ
การคิงคองฟู
สวมมัน
อ๋อ
ซิกเซ็ก
ต้นต้นนึกหรือตัวละที่ปั้นแล้วมีช่วง
ซิกเซ็ก นี่เอ้ยตัวนี้อีกแล้ว
มงมวยตายมาเลย
นี่ใช้ดาบไม่
ตอนที่บ้านยาอยู่กันละ
อีไม่ได้แดกพี่หรอกไอ้น้อง
ลางเลยที่ต้นยาง
แต่ว่าถ้าไม่มีหมูตัดแต่ว่ามันเป็นเล็กมันเป็นเล็กนะ
อ๋อ
นะเขาทำมามันคงเร็ว
โอ้ยอุ้ยพลาดพลาดพลาด
ไม่ไป
พลาด
ออกมาแล้วว่า อยาก
โอ้ยเฮ้ยตกโลกตกโลก
เอาไปซ้อมตามเวลาเลย
เดี๋ยวตกโลก เดี๋ยวตกโลก
มีเวลา
นี่เดี๋ยวตกโลกตกโลกตกโลก
คือ
ตกโลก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 
ที่
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านตกโลกตกโลก เดี๋ยวมันตกโลกเดี๋ยวมันตกโลก
บัดจากแค่นั้นมาจากบัดไหน ตัง แต่ต้องฝากกันตัง
ให้ยามาขนาดนี้ไม่ต้องให้เขาก็ได้ คนมันหลบได้
แต่ว่ามันร่มๆนะเลยยัง
นี่วิ่งไปซีหน้าวันเนื้อเอ้ย โอ้ยรู้สึกค้างๆละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ด่างน้ำได้มะพร้าว
โดนอีกแล้ว นึบ นึบ
นี่ต้องเองเขาเรียกคุณตา
นี่
ตบเลยแล้วไม่บอกอย่าตาแม่ตบแล้วไหม
เฮ้ยดัน นี่มันต้องเอาหมัด PVP ไป
บอกแล้ว เอาไปเยอะไปไหนนะ เอาไปเยอะไปไหน
เฮ้ยชืบงูเฮ้ยได้หนึ่งมุมเดือน
หลานล่าปุ๋ยไปไม่หลวงอะไรหลานเที่ยวนะ
ได้เคาะสังเอื้อโดนอีกแล้ว
โอโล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 
นึบไม่ได้เด็กพี่หรอกไอ้น้อง เด็กเอ้ย
ฟัง
นึบ
ไม่กด
นึบ นึบ นึบนึบอุ้ย อี
อีสานไปไปอีสาน
โอ้ยถึงไหนแล้วเนี่ย
ไปไหมไปบ้าน ใคร ใครอะ เดี๋ยวไปมึงไม่ไปแล้วบ้าน
โอ้ตกโลก
มึงไม่ไป
What the fuck
มึงอยู่กับก้อยแล้ว ยังไม่เอา น้องผมมึงไปไหมผมก็ไป กินดูจริง
ไปทำยังไงดีวะ ทำยังไงดีวะทำยังไง
มึงอยู่นี่มึง
ทำยังไงดีวะ
เล่นกลางอะไรไม่เป็นมึงอยู่นี่เล่นตายไป อย่าไปเล่นแมวเหรอ น้องป
เกมเกณฑ์หมูดแม่ง
น
ขออนุญาตโกงนะครับ
อย่าทุกเกินเนาะ เฮ้ยอย่าไปจับใจกูแล้ว
GAMEMODE เกมโหมดหนึ่ง
น้องปูนครับ
รออะไรไอ้ควาย
อะไร
ขอบคุณเกมหมดนะครับ
อย่ายิงจังเลย
นี่ไปเลย
ไปจริงจังนะนี่นะวันนี้นะ
ขออนุญาตนะครับมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำท่าหน้าโอ้โหเฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว อะเช้าแล้วอะเช้าแล้ว อะเช้าแล้วอุ้ยถือ นึบ ไม่ต้องกระโดดแล้วมั้ง นี่เด้งดึงเข้าไปเลย นี่ลงน้ำแล้วเดี๋ยวไปสวรรค์ชั้น7พอจะมีสัก200ไหมนี่ อันนึอะจืบ แบบกระโดดโคตรง่ายที่สุดในโลก ดับเบิลกาก จืบ
เพลงไม่ต้องตาม
หายยังไม่หายเฮ้ย หยิบเข้าไป ปีน้ำตา ฉันขอร้องให้เห็น
ยิ้มไม่หยุดเนาะ
ใจ ขอโทษ ที่เธอทำผิดกับฉัน ให้
ยิ้มไม่หยุดเลยนะวะ
เธอ ได้ไหม
อีกที
เฮ้ย
ไม่ฟังเราเลยวันนี้
นึบ
ถ้าวันละ
นึบ
เราเต้นลูกแก้ววันนี้ตั้งทุกอัพเลย
ค่ะ
ไปฟังมั่งวัน
มึงไง ไปเลย อีนี่ อีวินี่คือวิชาเกียนนะครับ นู่นนะครับ อีทำไมมันเกียนไม่ได้ มันเกียนไม่ได้ควาย นี่ตบรถแม่ง ไปเลย ไปเลย ขี่รถไฟเหาะ รถไฟเหาะ เหาะเลย โอ้ โอ้โห แม่งกันอยู่ได้พวกนั้น โอ้ยังเชื่อขับรถแม่ง นี่ไฟเหาะ โอ้ ยตาลาวาลาวาตาย ดื้อชิบ โดนแม่งเอาจะอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยด่านใหม่ ด่านใหม่ เฮ้ย มองไม่เห็นเขียวใหญ่ตรงนี้ อัดไป9 นาที ต้องเล่นให้จบไปได้ นี่ ต้องเล่นจบไม่ได้เฮ้ยติดดีแล้ว เหียไม่ยอมแพ้หรอก พี่ติดอยู่ได้ยังงมเนี่ย โอ้โหมาเป็นสแก๊งเลย ด้วย ไม่โง่ นี่คิดว่ากูโง่ ไม่ได้เด็ก นี่กินมหาอะไรไฟกับพี่เหรอน้อง ไอ้โง่ เนื้อนี่ดู อันโนอันโน เห็นชัดเลยว่า โคตรเกรียน คงจะไม่ตายนะ ตายนี่เริ่มใหม่เลยนี่ กินยาสัก ดีกว่า เบื่อแม่งตาย ตายไปในพริบตา โอ้ได้ เกมโหมดเล่นเกมโหมดแม่ง อี ควาย ถึงไหนแล้ววะ เนี่ย นี่แม่งสปาวแม่ง เกรียนแม่งเลย อี ขออนุญาตเกรียนนะครับ ขอเล่นเกมโหมดนะครับ สปาวไม่เป็นครับ นี่อยู่ที่ไหนวะ ทุกคนอยู่ที่ไหน นี่ ขึ้นจุดเลย จบไปที่ไหน นี่ขออนุญาตเพียงจบไปก่อนนะครับ กดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บาย